ผมขออนุญาตถอดรองเท้านะครับ
สวัสดีค่ะพลอยสายนิชาคงอยู่นานค่ะ
สวัสดีครับ สมชาย กิ่งวีระ
ผมบุญพอมีเทครับโอ้วันนี้ตื่นเต้นมากครับได้ออกทีวีครั้งแรกครับ แม่สวัสดีครับ
ก็ ลงตัวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
ก็ดีครับ อากาศดี รถก็ไม่ค่อยติดด้วย
เอ้า ผมเพิ่งมาจากใต้เลยผมต้องตอบยังไงล่ะนี่
อ๋องั้นเปลี่ยนคำถามก็ได้ค่ะคุณพี่เห็นกรุงเทพครั้งแรกแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้น้องรู้ไหมนี่พี่มากรุงเทพครั้งแรกนี้เจอตึกสูงเต็มไปหมดเลย แต่ว่าคนกรุงเทพเนี่ยเขาเป็นคนชิวๆชีวิตไม่เร่งรีบ
โดยส่วนตัวผมคิดว่า ทางเท้าก็สะดวกสบายสำหรับทุกคนดีนะครับ พื้นขรุขระนี้ แทบไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเลยครับ
โอ้ เอาจริงๆนะพื้นกรุงเทพนี้ เรียบกว่าหน้าผมอีก
ก็สะอาดสะอ้านน่ามองดีค่ะ location สวยเหมาะกับการอัพรูปลง IG ดีค่ะ
โอ้คำถามนี้เด็ดเลยนะผมมากรุงเทพวันแรกนี่งงเลยนะว่ากรุงเทพใต้ดินมีน้ำกันด้วย ผมนี่นั่งเรือมาจากภูเก็ตแล้วผมก็เจอ
ก็ได้รู้จักคนค่ะได้คุยกับคนมากขึ้นค่ะ
เฮ้ยหลบดีไม่เห็นเหรอคนกำลังรีบ
เอาอะไรวะกูเดินของกูอยู่ดีรีบไปเผาศพพ่อแม่มึงเหรอ
คุยกันดีเลยค่ะได้สานสัมพันธ์คนรอบตัวค่ะ
ขับมาแบบเนี้ยไม่ชนกูมาเลยอีสัส
ดีค่ะ
ผมเจอแท็กซี่นี่ ผมก็โบกแต่มันแพงก็เลยไม่พลื้อ เดินเอาก็ได้เหนื่อยหน่อย แล้วผมก็เดิน
น่าจะกำลังแขนครับ ได้กำลังแขนเยอะมากเลย ไม่ต้องพึ่งพี่เบเบ้เลยครับ
เดินเดินเดิน ตุ๊บ เอ้า ร่วงลงไปในท่อซะแล้วเอ้ยเราก็งงว่ากรุงเทพนี้มีน้ำให้เล่นข้างทางด้วย
คือตามหลักแล้วเนี่ยฮะอัตราส่วนของความลาดชันเนี่ยมันควรจะไม่เกิน1:12ส่วนไอ้ราวกันตกก็ไม่ควรจะสูงอย่างน้อยก็10 เซนติเมตรครับเส้นระวง 3-4 เซนไอ้ขอบกันตกเนี่ยครับอย่างน้อยก็5 เซนติเมตรขึ้นไปครับก็ส่วนวัสดุที่ใช้เนี่ยก็ควรจะเป็นวัสดุที่มันไม่ลื่นนะฮะหรือว่าลื่นน้อยๆหน่อยแล้วก็เรื่องทางลาดชันกับทางเรียบนะครับทำสีมันต่างกันหน่อยครับผู้สูงอายุเขาจะได้มองเห็นชัดเจน แค่นี้แหละครับไม่เยอะ
ฝากค่ะ คือมันกลายเป็นว่าหนูต้องมาเกรงใจอะว่าหนูจะโดนชนตอนไหน มันไม่ต่างอะไรจากหลับตาเดินเลยพี่ อันตรายพอกัน พูดแล้วก็ขึ้น หนูเดินของหนูมาอยู่ดีๆอะหนูผิดอะไรวะ ความปลอดภัยแม่งอยู่ตรงไหนอะ
ผมคงซื่อบื้อเองแหละมั้งครับตกท่อลงไปแบบนี้ แต่มันก็ควรจะปลอดภัยมากกว่านี้นี่ ดีนะที่เป็นผมยังแข็งแรงเลยไม่เป็นมันพรื้อ ถ้าเป็นคนอื่นนี่ตกแล้วตกเลยนะครับตายหงตายหาได้เลยนะครับ
สำหรับผมนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องมาถามกันอีกครับว่าไอ้ทางคนพิการเนี่ยมันมีเอาไว้ใช้หรือมีเอาไว้โชว์ครับ
คือถ้าเรายังไม่ให้ความสำคัญอะพี่ มันก็จะกลายเป็นถนนที่ถูกเมินแบบเนี้ยตลอดไป